เราต้อง เห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในภาคปฏิบัตินะครับ การที่ FIDF และกระทรวงการคลัง นะครับถือหุ้นเกิน 50% เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาน่าจะประมาณ กว่า 10 ปี 20 ปีแล้วมั้งครับ หรือกว่าด้วยซ้ำนะครับ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเลย นะครับ ในเรื่องของการ กำกับดูแล นะครับ ในเรื่องของท่านกรรมการธนาคาร ก็เป็นนกลไกที่ได้รับการกำกับดูแลผ่านกระทรวงการคลังอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าเอาข้อเท็จจริงมาแล้วก็ช่วยกันสื่อสารบนรายละเอียดที่ถูกต้องดีกว่า นะครับ
คือตอนนี้สถานะของกรุงไทยเนี่ยพ้นสภาพจากรัฐวิสาหกิจ
มันต้องดูฉบับกฎหมายครับ มันไม่ใช่ทุกกฎหมายนะครับ อย่างที่ท่านกฤษฎีกาได้ให้ความเห็น คำนิยามของรัฐวิสาหกิจที่ท่านให้ความเห็นมันคือตามพรบงบประมาณนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละ กฎหมายแต่ละฉบับ ว่าไปมีคำนิยามบัญญัติไว้ว่าอย่างไร ในคำนิยามดังกล่าว แต่คำว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ หรือการว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ นะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็คือเป็นวิธีการใช้เงินภาษี ของแผ่นดิน ในบางรูปแบบ ส่วนชื่อจะไปเรียกว่าอะไร อันนั้นก็เป็นตัวรองลงมา อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมาย แต่ถ้าดูเราไม่ได้มีเงินใหม่ มันก็เป็นเงินเก่า ถามว่าเงินเก่ากองทุนฟื้นฟูมาจากไหน มันก็เงินของรัฐอยู่ดี นะครับ ในการที่เอาเข้ามาแล้วก็ถือหุ้นกรุงไทย กว่า 50% ตัว logic ตัวสาระมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับ กลไกการกำกับดูแลไม่มีอะไรเปลี่ยน เป็นเรื่องของ ตัว นิติเหตุนะครับ ที่เป็นเรื่องของการปรับหรือบูรณาการกฎหมาย ซึ่งตรงนั้นท่านก็มีเหตุผลของท่าน นะครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่มา มีเฉพาะเหตุเฉพาะการนะครับ แล้วมันก็เป็นองค์ประกอบหลายๆมิติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ผมต้องเรียนฝากไว้ว่าเราพูดอยู่ตลอดเวลานะครับเราเป็น คือมันมี2ส่วนเนาะ เราเป็นธนาคารพาณิชย์ แต่เป็นธนาคารพาณิชย์ที่ถือหุ้นใหญ่โดยรัฐ นะครับ ส่วนรัฐ นะฮะ โดยทางการมันก็คือทาง FIDF นะครับ ผ่านทางแบงก์ชาติ ซึ่งซอสของเงินที่ทาง FIDF ได้มาก็อาจจะเป็นซอสของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือการค้ำประกันของกระทรวงการคลัง มันก็คือเงินของแผ่นดิน นะครับในเรื่องของการกำกับดูแลก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอย่างที่ผมเรียน นะฮะ ในเรื่องของการดำเนินการต่างๆ เราก็ประกาศนโยบายมาตลอดแม้ว่า KPI เราจะ โดนให้ benchmark กับธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของประเทศอยู่ตลอดเวลา เราก็แข่งขันในบริบทนั้นมาตลอด นโยบายเราก็ไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ในขณะเดียวกัน ตัวความที่เราเป็นธนาคารพาณิชย์ นะครับรัฐบาลก็ไม่ได้มาสั่งการอะไรกับเราเหมือนกับธนาคารของรัฐ ที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ นั่นเป็นธนาคารเฉพาะกิจ นะครับ กลไกมันมีอยู่แล้ว การปฏิบัติมันมีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวข้อเท็จจริงก็มีนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันก็มีความชัดเจนแล้วเราก็ประกาศอย่างเช่นเราจะไม่ปลดพนักงานออกในขณะที่คู่เทียบหรืออุตสาหกรรมประกาศ upside down ถ้าจำกันได้ตีลังกาหกเขมร เราไม่เคยนะฮะเราออกมายืนยันทุกครั้งนะฮะว่านโยบายเราคือไม่ปลดพนักงานออกนะครับแต่เราพยายามที่จะ บริหารจัดการนะครับในเรื่องของการ reskill upskill การหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายพนักงานการไม่รับพนักงานใหม่เพิ่มมันเป็นนโยบายเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับผมก็ต้องเรียนฝากพวกเราช่วยกันสื่อข้อเท็จจริงตรงนี้แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามีความวินิจฉัยออกมาเราจะไม่ได้ประเมิน นะครับแล้วเราก็ประสานงานกับทางกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เรียนย้ำ แม้ว่าจะบอกว่า 55% จะถือโดยหน่วยงานนี้ไฟที่อะไรมันก็เกิดจากกิจกรรม ของ กระทรวงการคลัง นะฮะผมถามว่าแล้วพนักงานเจ้าพนักงานที่ดูแลพรบธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วกลไกมันมีอยู่แล้วแต่ผมว่า อันนี้ถ้ามาทำความศึกษาเข้าใจข้อเท็จจริงมันจะเห็นภาพนะครับ